นุชภรรยาตู่เศร้าอยู่มา 11 ปี เพิ่งเจอช่วงเวลาที่ยากที่สุดในชีวิตคู่ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆ สำหรับครอบครัวของตู่ภพธรกับภรรยาสาว นุช นุชนันท์ หลังจากที่ทั้งคู่ใช้ชีวิตครอบครัวด้วยกันก็มีทายาทด้วยกัน2คน คนโตชื่อน้องลิสา ส่วนอีกคนภรรยาสาวกำลังตั้งครรภ์อยู่ จะมีกำหนดคลอดในเดือนเมษายนนี้ ล่าสุดหนุ่มตู่มีภารกิจเดินทางไกลถึงประเทศออสเตรเลีย ทำโปรเจกต์พิเศษตามความฝันของตัวเอง เป็นระยะเวลา 4 เดือน ทางด้านภรรยาสาวก็ได้โพสต์ภาพคู่และความในใจว่า ตลอดระยะเวลาที่คบกันมา 11 ปี นุชถือว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ยากมากที่สุดที่เราทั้งคู่เคยเจอ แต่มันก็เป็นเรื่องดีที่กำลังจะเกิดขึ้น นุชเชื่อว่านุชตัดสินใจไม่ผิด และนุชเชื่อว่าพี่ตู่จะได้รับประสบการณ์ที่ดีกลับมาแน่ ไม่ต้องเป็นห่วงทางนี้นะ นุชจะดูแลตัวเองดีๆ ดูแลลิสาและน้องเลให้ดีที่สุด และจะคอยเป็นกำลังใจและสนับสนุนให้พี่ตู่ในทุกๆทางเลย แฮชแท็ก ป๊าป๊าต้องเข้มแข็งนะ แฮชแท็ก มีมีอยู่ตรงนี้เสมอ @ตู่ภพธร รักป๊าป๊ามาก ไปถึงดาวพลูโตนอกโลกเลย วันนี้ลิสาไปส่งป๊าป๊าที่สนามบิน ลิสาเข้มแข็งกว่ามีมีเยอะเลย ไม่ใช่ว่าลิสาไม่รู้เรื่องนะ ลิสารู้ทุกอย่าง มีมีแค่เห็นหน้าหนู มีมีก็รู้สึกแล้วว่าหนูก็ใจหายเหมือนกัน แต่ลิสาเข้มแข็งและปลอบใจมีมีกับป๊าป๊าที่กอดกันร้องไห้อย่างหนักหน่วง ตอนที่ลิสาหลับ ลิสาละเมอพูดขึ้นมาว่า ป๊าป๊าอย่าไปจากหนู แล้วหลับต่อ แฮชแท็ก มีมีร้องไห้ไหม ให้ทาย โดยมีเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างเข้ามาให้กำลังใจพวกเขากันเป็นจำนวนมาก ซึ่งเคลื่อนไหวล่าสุดของภรรยาสาวก็ได้กล่าวขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคนทุกๆคอมเมนต์ที่ส่งกำลังใจมาให้ นุชกับพี่ตู่และลิสานะคะ มันมีความหมายมากๆ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ นุชไม่ได้เครียดอะไรเลย แค่คิดถึงพี่ตู่เอง สบายมากค่ะ แฮชแท็ก คิดถึงป๊า